สัมพันธไมตรีไทย-ภูฏาน ราชวงศ์แห่งภูฏานและไทยมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน ไม่เพียงแต่ประชาชนคนไทยที่โศกเศร้ากับการเสด็จสวรรคตของพระพันปีหลวง สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์ นัมเกล วังชุก พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏาน เสียพระราชหฤทัยอย่างสุดซึ้ง ทรงนำสมเด็จพระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ และพสกนิกรแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ร่วมแสดงความไว้อาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายหลังจากสำนักงานพระราชวังออกมาประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคต ด้านสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ทรงโพสต์เฟซบุ๊กระบุไว้ว่า พระองค์และสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานขอแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่รักของชาวไทย พระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา และปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อปวงชนชาวไทยตลอดพระชนมพรรษา เพื่อส่งเสริมการพัฒนาของสังคมและอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนับไม่ถ้วน พระองค์ทรงเป็นที่เคารพรักและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนต่อไป ประชาชนชาวภูฏานขอร่วมไว้อาลัยกับประชาชนชาวไทยต่อการสูญเสียครั้งใหญ่นี้